For old time's sake.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันในบทที่สอง นั่นก็คือเรื่องวงกลม หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่สอง ซึ่งในหัวข้อที่สองนะคะ เมื่อวานเราได้ทำการเรียนไปแล้วในหัวข้อที่ สองขีดหนึ่ง ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อที่ สองขีดสอง ก็ยังคงเป็นการหาความยาวรอบรูปของรูปวงกลม หรือความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม ซึ่งในวันนี้นะคะ ในตัวอย่างที่เราจะเจอนั้น ส่วนใหญ่แล้วเป็นการหาความยาวรอบรูปที่ไม่เต็มวง เป็นรูปอื่นๆบ้างที่เราอาจจะไม่สามารถหาได้โดยตรงเนาะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างนะคะ ครูขอทบทวนสูตรการหาความยาวรอบรูปของรูปวงกลม สูตรการหาความยาวรอบรูปของรูปวงกลมที่เราใช้กันอยู่นั่นก็คือ สอง พาย อาร์ เขียนได้ทั้งสองแบบเนาะ ส่วนใหญ่นิยมเขียนแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่าพายของเรานักเรียนอย่าลืมว่าเขามีสองค่า ค่าแรกก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ ค่าที่สองก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ นั่นเอง ทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ในแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบหก ข้อที่สอง ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ เราไปอ่านคำสั่งสักนิด คำสั่งเนี่ยเขาให้เราทำการหาความยาวรอบรูปส่วนที่ระบายสี ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นั้นเขากำหนดค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แล้วก็ข้อที่ห้าและหก เขากำหนดค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ซึ่งข้อที่เรากำลังเรียนอยู่นี้นะคะ เป็นข้อที่สอง มีการกำหนดค่าพายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นั่นแสดงว่าเราจะใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ไม่ได้นะคะ ใช้ตามที่เขากำหนดเนาะ ทีนี้ก่อนที่เราจะลงมือหาคำตอบนะคะ เราจะต้องทำการพิจารณารูปนี้ก่อน ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเออดูแล้ว มันก็คือรูปวงกลมเนาะ แต่สิ่งที่โจทย์อยากจะทราบนั้น เขาอยากจะทราบนี่ เขาอยากจะทราบความยาวรอบรูปของรูปรูปนี้ นั่นก็คือเส้นนี้ เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ เส้นสีแดงๆที่ครูกำลังทำการลากไปนั้น เป็นสิ่งที่โจทย์อยากจะทราบ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ได้ความยาวรอบรูปสีแดงล่ะ นักเรียนจะเห็นว่าในรูปนะคะ เขาให้นัยยะเรามา นัยยะยังไงก็เขาให้เส้นปะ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 เรามา แล้วมันเกิดเป็นรูปวงกลม แสดงว่าการที่เราจะทำการหาความยาวรอบรูปของรูปนี้ได้เนี่ย เราจะต้องทำการหาความยาวรอบรูปวงกลมหนึ่งรูปให้ได้เสียก่อน ครูก็เลยทำการเขียนสูตรความยาวรอบรูปของวงกลมลงไปแบบนี้ ก็จะกลายเป็นความยาวรอบรูปของวงกลมเท่ากับ สอง พาย r สูตรนี้สำคัญเนาะครูบอกแล้ว ต้องจำได้ ต้องเข้าใจ ต้องใช้เป็น ต่อไปนะคะ ในบรรทัดที่สอง เราจะทำการแทนค่าเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ สองก็เป็นสอง พายในข้อนี้จะต้องเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ของเราเป็น สี่จุดเก้า ทีนี้ สี่จุดเก้า มาจากไหนล่ะ เราก็ย้อนกลับไปดูที่รูปนะคะ จะเห็นว่าจากตรงนี้ ไปจนถึงตรงนี้ที่ครูกำลังขีดอยู่เห็นไหม เส้นนี้นักเรียนรู้จักกันดี เนื่องจากว่านักเรียนเรียนมาแล้ว มันคือรัศมี ซึ่งรัศมีของเราก็คือ r นั่นแหละ ครูก็เลยเอามาแทนค่าให้ตรงสูตรได้เลย ไม่ต้องมีการนำไปหารแต่อย่างใด เพราะมันไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางเนาะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราแทนค่าเสร็จสิ้น เราก็จะทำการคำนวณเลขออกมา ซึ่งถ้ามองก็จะเห็นว่า เจ็ด นั้นสามารถตัดทอนกับ สี่จุดเก้า ได้ ครูก็ทำการตัดค่ะ ทองแม่สกุลแม่เจ็ดเลย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด อะไรได้สี่ เจ็ด ศูนย์ครั้งได้สี่ เอ่อ เจ็ด ศูนย์ครั้งนะ จากนั้นเลื่อนเลื่อน สี่ ไปหา เก้า กลายเป็น สี่สิบเก้า เจ็ด อะไรได้ สี่สิบเก้า ก็กลายเป็น เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า จุดอยู่ไหนใส่ให้ตรง ตรงนี้นี่ขอบอกตรงๆว่าสำคัญนะคะ เด็กบางคนเขียน เจ็ด อย่างเดียว ฉันบอกเลยว่ามันผิดนะคะ เข้าใจไหมเอ่ย ขอเน้นย้ำนะ อ่ะ ทีนี้เมื่อเราตัดทอนแล้วนะคะ ตัวเลขที่เหลืออยู่ก็จะเป็น สอง คูณกับ ยี่สิบสอง คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด เราก็ไปทดมาในกระดาษทด ซึ่งตอนนี้ครูทดมาแล้ว คำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ สามสิบจุดแปด เซนติเมตร ซึ่ง สามสิบจุดแปด เซนติเมตรของเรานั้น มันคือความยาวรอบรูปของวงกลมแบบเต็มวง แต่ตอนนี้เราอยากได้แค่ตรงนี้ เส้นสีแดงที่เขาที่เราได้ขีดไว้เนาะ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ได้แค่นี้ล่ะ เราก็กลับไปดูรูปอีกทีนึง จะเห็นว่ารูปนี้เขาก็ให้นัยยะเรามาอีกแล้วนะคะ ถ้าครูทำการลากเส้นตรงนี้ นี่ ลากเส้นแนวนอน ปึ้ง รูปวงกลมวงนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน นี่คือส่วนที่หนึ่ง นี่คือส่วนที่สอง ส่วนที่สาม แล้วก็ส่วนที่สี่ ทีนี้เราอยากได้แค่ส่วนเดียวนั่นก็คือสีเหลืองๆถูกไหม ครูก็เลยนำ สามสิบจุดแปด หารด้วยสี่นั่นเอง ก็จะได้ออกมาดังนี้ค่ะ ความยาวรอบรูปของวงกลมหนึ่งส่วนเท่ากับ สามสิบจุดแปด หารด้วยสี่ ทำไมหารด้วยสี่ ก็วงกลมวงนี้โดนแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันเนาะ ตามที่เขาให้นัยยะมานะคะ นักเรียนต้องดูดีๆเนาะ ก็ไปหารเลขออกมาคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ด ซึ่งมันยังตอบไม่ได้ เนื่องจากว่า เจ็ดจุดเจ็ด ของเรานั้นมันเป็นแค่เส้นตรงนี้ นี่ดูนะ เจ็ดจุดเจ็ด เป็นแค่เส้นตรงนี้ ที่ครูกำลังทำการขยึกขยืออยู่ตรงนี้นะ เนี่ยคือ เจ็ดจุดเจ็ด มันถึงตอบไม่ได้ คำตอบที่ถูกต้องจริงๆนะคะ เราจะต้องนำ เจ็ดจุดเจ็ด ของเรานั้น ไปรวมกับเส้นรัศมี นั่นก็คือเส้นนี้ เส้นรัศมีมีสองเส้น เราก็รวมไปทั้งสองเส้น จากนั้นก็บวกเลขออกมาค่ะ ก็เป็นการบวกทศนิยม ซึ่งจะต้องตั้งจุดให้ตรงกันเนาะ ความรู้เดิมมาจริงๆนะคะ บวกกันออกมาแล้วคำตอบที่ได้ก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร เมื่อได้คำตอบแล้วก็ทำการสรุปค่ะ ดังนั้นความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสีเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร หนึ่งข้อจบไปรู้สึกเป็นยังไงมั่ง ยากเนาะ ค่อนข้างจะยาก สิ่งสำคัญเลยคือ เราวิเคราะห์รูปวิเคราะห์โจทย์ออกไหม ต้องใช้อะไรนะ ส่วนใหญ่เนี่ย การที่เราจะหาแบบนี้ได้ อันดับแรกคือจะต้องหาความยาวรอบรูปเต็มวงให้ได้เสียก่อน จากนั้นเมื่อได้เต็มวงแล้วจะไปทำอะไรต่อ นักเรียนก็ไปดูบริบทของโจทย์ว่า เอ๊ะ เขาอยากได้อะไรเนาะ วิธีการคิดก็มีเพียงเท่านี้ ต่อไปเราไปดูวิธี ไม่ใช่สิ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างในข้อที่สองกันค่ะ ตัวอย่างในข้อที่สองนะคะ ก็ยังคงเป็นการหาความยาวรอบรูปส่วนที่ระบายสี ตัวอย่างนี้จะอยู่ในข้อที่ห้า เขากำหนดพายให้เราเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ตามที่โจทย์บอกเนาะ แสดงว่าใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ไม่ได้ ทีนี้นะคะ โจทย์เนี่ยเขาอยากจะทราบความยาวรอบรูปส่วนที่ระบายสี แสดงว่าเขาอยากจะทราบแค่เส้นนี้มานี่ ไปตรงนี้ เราก็กลับไปที่จุดเริ่มต้น เส้นสีแดงที่ครูเพิ่งวาดไปเป็นเส้นที่เขาอยากจะทราบ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ได้เส้นที่เราได้ลากไปสีแดงเนาะ เราก็จะทำการพิจารณารูปภาพของเรานั่นเองนะคะ นักเรียนดูรูปนักเรียนก็จะเห็นว่าเออ รูปนี้มันเป็นรูปครึ่งวงกลมที่ซ้อนกันอยู่สองรูป รูปแรกก็คือรูปครึ่งวงกลมสีขาวนี้ ถูกไหม อีกหนึ่งรูปก็คือรูปครึ่งวงกลมสีเหลือง ทีนี้เราจะทำการหาความยาวรอบรูปของครึ่งวงกลมได้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาความยาวรอบรูปของวงกลมหนึ่งวงให้ได้เสียก่อน ถึงจะหาครึ่งวงกลมได้ไง เพราะฉะนั้นนะคะ ครูก็เลยทำการหาความยาวรอบรูปของวงกลม วงเล็กเนาะ ขออนุญาตเรียกสีขาวนี้ว่าวงเล็ก เต็มวงก่อน ครูก็ทำการเขียนสูตรเข้าไป ก็จะได้ออกมาเป็นความยาวรอบรูปของวงกลมเล็กเท่ากับ สอง พาย อาร์ จากนั้นนะคะครูทำการแทนค่าลงไป สองก็เป็นสองพายในที่นี้ต้องเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ค่า r เป็น สองจุดแปด เอาแล้วทำไมค่า r ถึงเป็น สองจุดแปด ล่ะ ก็ไปพิจารณาจากรูปซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ในข้อนี้ไม่มีการให้ r มาแสดงว่าตัวนักเรียนนั้นจะต้องรู้จัก r แล้วนะ r เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์อยู่กับเส้นผ่านศูนย์กลาง ซึ่งในโจทย์นักเรียนจะเห็นว่าเส้นสีเหลืองที่ครูเพิ่งลากไปเนี่ยเขาชื่อว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง เมื่อเราเจอเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เราจะหา r ได้เนื่องจากว่าเขามีความสัมพันธ์กันอยู่ ดังที่เราได้เรียนไปเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นสองเท่าของรัศมี รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง แสดงว่า r ของครูนั้นก็เกิดจากการนำรัศมีไปหารด้วยสอง ก็จะได้ออกมาเป็น ห้าจุดหก หารสอง เอ้า เขียนไม่เห็น อ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนที่เขียนเนาะ เขียนตรงนี้แล้วกัน รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ครูก็เลยเอาเส้นผ่านศูนย์กลางที่เขาบอกมาก็คือเส้นนี้ไปหารสอง ครูทำการคิดเลขออกมาจะได้อยู่ที่ สองจุดแปด ตัวอย่างนี้ครูเลือกใช้คำตอบที่หามาแล้วเนาะ จริงๆครูได้พูดไปแล้วว่าเราสามารถเลือกเลือกใช้ r ไหนก็ได้ จะเลือกใช้อันนี้ หรือจะเลือกใช้อันนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะ จากนั้นเมื่อเราแทนค่าเสร็จสิ้นต่อไปก็จะเป็นการคิดเลข ครูก็ทำการคิดเลขมาแล้วเนาะในกระดาษทดคำตอบที่ได้ก็คือ สิบเจ็ดจุดห้าแปดสี่ ซึ่ง สิบเจ็ดจุดห้าแปดสี่ นั้นเป็นความยาวรอบรูปของวงกลมหนึ่งรูปนะคะ ทีนี้เราต้องคิดแล้วแหละว่าเอ๊ะแล้วฉันจะทำอย่างไรให้มันได้แค่ครึ่งวงล่ะ อ่า ครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งก็คือการเอาไปหารสอง นั่นแสดงว่าครูก็จะนำวงกลมหนึ่งวงไปหารสองนั่นเอง ก็จะได้ออกมาแบบนี้ ความยาวรอบรูปของวงกลมเล็ก ความยาวรอบรูปของครึ่งวงกลมเล็กก็จะเท่ากับ แปดจุดเจ็ดเก้าสอง นะคะ แค่นี้ การหามีแค่นี้จริงๆ ต่อไปเมื่อเราทำการหาวงกลมเล็กได้แล้ว ต่อไปก็ไปทำการหาวงกลมใหญ่ นั่นก็คือสีเหลือง ก็คือรูปนี้เนาะ ก็บอกแล้วว่าจะหาครึ่งวงกลมได้ ก็ต้องไปหาวงกลมเต็มวงก่อน เราก็เลยทำการเขียนสูตรลงไปนะคะ ความยาวรอบรูปของวงกลมใหญ่เท่ากับ สอง พาย r จากนั้นเราก็ทำการแทนค่าค่ะ สอง ก็เป็น สอง พายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ r คือ ห้าจุดหก ถามว่าดิฉันรู้ได้ยังไง ครูก็ไปพิจารณาจากรูปนี้ นี่ สิบเอ็ดจุดสอง มาจากไหน สิบเอ็ดจุดสอง ก็มาจากโจทย์ที่เขาบอกครูมาแหละ มันเกิดมาจากการที่ครูนำ สองจุดแปด ก็คือตรงนี้ ไปบวกกับ ห้าจุดหก ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเล็ก แล้วก็ไปบวกกับ สองจุดแปด กลายเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของรูปนี้คือ สิบเอ็ดจุดสอง ทีนี้รูปนี้เนี่ยเราทราบเส้นผ่านศูนย์กลาง แสดงว่าเขาทำให้เรานั้นทราบรัศมีนั่นเอง ซึ่งรัศมีของเรานั้นจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ครูก็เอาเส้นผ่านศูนย์กลางไปหารด้วยสอง คำตอบที่ได้ก็จะได้ออกมาเป็น ห้าจุดหก เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้ง นักเรียนจะเลือกใช้ตัวใดก็ได้ จะเลือกใช้ สิบเอ็ดจุดสอง หารสอง ก็ได้ จะเลือกใช้ ห้าจุดหก ก็ได้ ตัวอย่างนี้ครูเลือกใช้ ห้าจุดหก ครูบอกแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหนูเองว่าหนูจะเลือกใช้แบบใดถนัดอะไรเนาะ ครูก็ยกตัวอย่างให้ดูทั้งสองแบบ จากนั้นนะคะ เมื่อแทนค่าเสร็จสิ้นครูก็ทำการคำนวณเลขออกมา ซึ่งครูไปทดมาแล้ว คำตอบที่ได้ก็คือ สามสิบห้าจุดหนึ่งหกแปด ซึ่ง สามสิบห้าจุดหนึ่งหกแปด นั้นเป็นความยาวรอบรูปของวงกลมเต็มวงค่ะ แต่ตอนนี้ที่ดิฉันอยากจะได้คือวงกลมนี้ถูกไหม นั่นก็คือครึ่งวงกลมเนาะ แสดงว่าครูก็ต้องนำ สามสิบห้าจุดหนึ่งหกแปด ไปหารด้วยสองค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นความยาวรอบรูปของครึ่งวงกลมใหญ่ที่มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้าแปดสี่ ครูคิดเลขออกมาแล้วเนาะ ให้นักเรียนไปคิดในกระดาษทดนะคะ เลขเนี้ย ทีนี้จากนั้นพอเราทำการหาครึ่งวงกลมเล็กมาแล้ว หาครึ่งวงกลมใหญ่มาแล้ว เราก็นำเขามารวมกัน ก็จะทำให้เรานั้นได้เส้นนี้ อ่ะดู ดูค่ะ ดูตาม มันจะทำให้เราได้เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ เส้นขยึกขยือตรงนี้ กับเส้นขยึกขยือตรงนี้ สิ่งที่เราได้ออกมานะ ได้แค่สองเส้นนี้ แสดงว่าเราจะต้องนำไปบวกกับตรงนี้ นั่นก็คือ สองจุดแปด นำไปบวกกับตรงนี้ นั่นก็คือ สองจุดแปด ครูจะบอกว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่นักเรียนส่วนใหญ่พลาดกันเยอะ ส่วนใหญ่หาปุ๊บ เอานี่กับนี่มารวมกันจบสวัสดี ผิดแน่นอนค่ะ อ่ะ ทีนี้ครูก็ทำการสรุปออกมาค่ะ ความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสีก็จะได้ แปดจุดเจ็ดเก้าสอง คือครึ่งวงกลมเล็ก บวกกับ สิบเจ็ดจุดห้าแปดสี่ ครึ่งวงกลมใหญ่ บวกกับ ห้าจุดหก เกิดจาก สองจุดแปด รวมกัน สอง ครั้ง กลายเป็น ห้าจุดหก จับเลขมาบวกกันตามหลักการบวกทศนิยมคือตั้งจุดให้ตรงกัน ทศนิยมตรงไหนหายไปเติมศูนย์ค่ะ ก็จะได้คำตอบมาเป็น สามสิบเอ็ จุดเก้าเจ็ดแปด มีหน่วยเป็นเซนติเมตร ได้คำตอบแล้วสรุปค่ะ ดังนั้นความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสีเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ดแปด เซนติเมตร ข้อนี้นะคะ เคยออกข้อสอบมาแล้วด้วย
ตัวอย่างในข้อที่สามนะคะ เป็นการหาความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสี ทีนี้ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ เราไปทำการพิจารณาโจทย์หรือพิจารณารูปภาพเนาะ ก็จะเห็นรูปนี้ ซึ่งมองไปแวบแรกก็จะเห็นว่า เออ มันเหมือนรูปวงกลมสองรูปซ้อนกันอยู่เนาะ แต่สิ่งที่โจทย์อยากทราบนั้นนะคะ เป็นรูปนี้ สิ่งที่โจทย์อยากทราบจริงๆเลยนั้นเป็นความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสีนั่นเอง นั่นก็คือเส้นนี้ ไปหาเส้นนี้ ไปเส้นนี้ แล้วก็มาจบที่เดิม เป็นเส้นสีแดงเนาะ เส้นนี้เป็นความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสีนั่นก็คือสีเหลืองเนาะ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ได้ความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสี นักเรียนก็กลับไปดูรูป นักเรียนจะเห็นว่ารูปนั้นให้นัยยะมาอะไรล่ะ เขาให้เส้นปะของรูปมาเห็นไหมคะ จะกลายเป็นรูปวงกลมเนาะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะทำการหาความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสีได้นั้น เราจะต้องทำการหาวงกลมเต็มวงให้ได้เสียก่อน หาอะไรล่ะ หาความยาวรอบรูปนี่แหละ ครูก็ทำการเขียนสูตรความยาวรอบรูปของรูปวงกลม ซึ่งครูให้เป็นวงกลมเล็ก ให้เป็นวงกลมข้างในนะคะ ขอเรียกแบบนี้เนาะ เพราะว่ามีวงกลมสองวง ก็ให้เรียกเป็นวงกลมเล็ก ใส่สูตรลงไปก็จะได้สองพาย r จากนั้นนะคะ ในบรรทัดที่สองเราก็ทำการแทนค่าลงไป สองก็ยังคงเป็นสองพายในข้อนี้ต้องเป็น สามจุดหนึ่งสี่ เท่านั้น ส่วน r ของเราเป็น หนึ่งจุดสี่ มาจากไหนล่ะ หนึ่งจุดสี่ ก็ย้อนกลับไปดูรูป ไปโฟกัสที่วงกลมเล็กจะเห็นว่าจากตรงนี้ นี่ที่ครูกำลังขยึกขยืออยู่เนี่ย มาจนถึงตรงนี้มันคือ หนึ่งจุดสี่ ซึ่งนักเรียนต้องทราบแล้วว่าจากนี่มานี่มันคือรัศมีนั่นเอง มันคือ r เนาะ ครูก็นำไปแทนให้ตรงสูตรได้เลย ไม่ต้องเอาไปหารสอง เพราะไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ จากนั้นเมื่อเราแทนค่าเสร็จสิ้น เราก็จะทำการคำนวณเลขออกมา ก็จะได้เท่ากับ แปดจุดเจ็ดเก้าสอง ซึ่ง แปดจุดเจ็ดเก้าสอง นั้นมันคือความยาวรอบรูปของวงกลมเล็กทั้งวง เป็นยังไงล่ะ ก็จะเป็นทั้งวงนี้ไง ทีนี้จากในรูปเนี่ยเขาต้องการแค่ส่วนเดียวเนาะ ตัวอย่างนี้จะคล้ายๆกับตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ แค่มีสองวงเฉยๆ ทำยังไงให้ได้แค่ส่วนเดียวล่ะ เราก็จะนำความยาวรอบรูปของวงกลมวงเล็บวงเล็กหนึ่งวงเนี่ยไปหารด้วยสี่ เพราะรูปนี้ถ้าเราทำการลากเส้นต่อออกไป ก็จะเห็นว่าเขาแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันเนาะ คล้ายๆตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ก็หารเลขออกมา คำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ สองจุดหนึ่งเก้าแปด เซนติเมตร ได้รูปเล็กแล้ว ต่อไปเราจะทำการหารูปใหญ่ ก็หาเหมือนเดิมค่ะ เขียนสูตรความยาวรอบรูปของวงกลมใหญ่เท่ากับ สอง พาย อาร์ แทนค่าในบรรทัดที่สอง สองก็เป็น สอง พาย แทนเป็น สามจุดหนึ่งสี่ อาร์ เป็น สองจุดหนึ่ง ทำไม อาร์ ถึงเป็น สองจุดหนึ่ง ล่ะ ก็กลับไปดูที่โจทย์ค่ะ จะเห็นว่าวงกลมใหญ่ของเรานั้นจากตรงนี้ จากจุดศูนย์กลางเนี่ย ไล่ไปจนถึงขอบวงเห็นไหมสีม่วงๆที่ครูกำลังขีดอยู่ มันคือรัศมีของวงกลมใหญ่เนาะ ก็แทนค่าเป็น สองจุดหนึ่ง ได้เลย โดยไม่ต้องเอาไปหาร สอง เพราะมันไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลาง แค่นี้ จากนั้นแทนค่าแล้วก็คำนวณค่ะ ครูก็คำนวณเลขออกมา ได้คำตอบเป็น สิบสามจุดหนึ่งแปดแปด แต่สิ่งที่เราอยากจะได้ เราอยากจะได้แค่หนึ่งส่วนก็คือตรงนี้เนาะ เหมือนเดิม หาหนึ่งส่วนก็เอา สิบสามจุดหนึ่งแปดแปด ไปหารด้วยสี่ หารออกมาแล้วคำตอบที่ได้ก็คือ สามจุดสองเก้าเจ็ด ตอนนี้เรายังหาไม่จบนะคะ เพราะว่าการที่เราจะหาความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสีได้นั้น เราจะต้องทำการบวกด้านนี้ นี่ ด้านนี้ที่คือกับด้านนี้เข้าไปด้วย ซึ่งตอนนี้เราได้ออกมาแค่เฉพาะด้านนี้นะคะ ดูนะ ตอนนี้ สองจุดหนึ่งเก้าแปด มันคือแค่ตรงนี้ นี่แค่สีม่วงนี่ สามจุดสองเก้าเจ็ด มันคือแค่ส่วนโค้ง นี่แค่นี้ เพราะฉะนั้นคำตอบจริงๆที่เราจะต้องหาเราจะต้องนำไปบวกกับเส้นสีฟ้าที่ครูได้เขียนไป ซึ่งเส้นสีฟ้าของเรานั้นเกิดมาจากการนำ สองจุดหนึ่ง ลบออกด้วย หนึ่งจุดสี่ คำตอบที่ได้มันจะเข้ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ด้านนี้ ศูนย์จุดเจ็ด แสดงว่าด้านนี้ก็ต้อง ศูนย์จุดเจ็ด ด้วยเช่นกัน เราก็ทำการบวกเลขค่ะ ความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสีก็จะได้ สองจุดหนึ่งเก้า บวก สามจุดสองเก้าเจ็ด บวก ศูนย์จุดเจ็ด บวก ศูนย์จุดเจ็ด เท่ากับ หกจุดแปดเก้าห้า เซนติเมตร จากนั้นเมื่อได้คำตอบแล้วก็สรุปค่ะ ดังนั้นความยาวรอบรูปของส่วนที่ระบายสีเท่ากับ หก จุดแปดเก้าห้า เซนติเมตร การแสดงวิธีทำก็เสร็จสิ้น จะเห็นว่าจากตัวอย่างที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม มันค่อนข้างจะยากเนาะ เพราะให้เราคิดเยอะ สิ่งสำคัญในการที่เราเจอรูปแบบนี้ แบบที่มันไม่เต็มวงเนี่ย คือการมองรูปให้ออกนะคะว่ามันเป็นรูปอะไร ต้องการตรงไหนเนาะ ถ้ามองรูปไม่ออกจบเลย ไปต่อไม่ได้ บางคนเนี่ยเลือกที่จะไม่บวกรัศมีต่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะผิดนะคะ เรื่องนี้จะค่อนข้างยากเนาะ และเป็นเรื่องที่นิยมออกข้อสอบจริงๆนะคะ เราไปดูการบ้านของวันนี้กันค่ะ เรามาดูการบ้านในวันนี้นะคะ ครูให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบหก ข้อที่หนึ่ง และข้อที่สาม ในข้อที่หนึ่งนั้นจะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ได้อธิบายไป และข้อที่สามก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่อธิบายไปเช่นกัน เดี๋ยวครูจะอธิบายให้เรียนฟังเพิ่มเติม เราไปดูกันค่ะ อธิบายเพิ่มเติมในข้อที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนการทำครูให้ไว้สามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ นักเรียนก็ดูรูปหรือว่าพิจารณารูปจะเห็นว่าเออ เขาเป็นรูปครึ่งวงกลม เมื่อเราเห็นว่าเขาเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือ ให้เราทำการหาความยาวรอบรูปของวงกลมเต็มวงให้ได้สิก่อน เมื่อเราหาความยาวรอบรูปเต็มวงได้แล้ว เราจะนำคำตอบที่ได้เนี่ยไปหารด้วยสอง พูดง่ายๆก็คือนำความยาวรอบรูปเต็มวงเนี่ยไปหารด้วยสอง จากนั้นก็ต้องเอาไปบวกด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง ทีนี้ขอพูดนิดนึงเนาะ การที่เรานำความยาวรอบรูปไปหารด้วยสองนั้น มันจะทำให้เราได้แค่เส้นนี้นะคะ นี่ได้แค่เส้นนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องนำเขาไปบวกด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง นั่นก็คือเส้นนี้ค่ะ นี่เห็นไหม ถ้าไม่บวกข้อนี้หาผิดแน่นอน ทำไมต้องบวกก็เขาต้องการทราบความยาวรอบรูปไง มันก็มีเส้นนี้กับเส้นนี้ จับมารวมกันก็จะกลายเป็นคำตอบของรูปนี้นั่นเอง วิธีการทำก็มีเพียงเท่านี้ อ่ะ ต่อไปเราไปดูกันในข้อที่สามค่ะ เหมือนเดิมค่ะ วิธีการทำในข้อที่สาม อันดับแรกเรียนก็ต้องมองก่อน มองให้ออกว่า เออ มันเป็นรูปอะไร นักเรียนก็จะเห็นว่าเขาเป็นรูปวงกลม ที่เหมือนจะโดนแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเนาะ ถ้าทำการลากเส้นนะ นี่เห็นไหม อ่า จริงด้วย ทีนี้พอเรามองออกแล้ว ขั้นตอนที่สองก็คือเราจะต้องทำการหาความยาวรอบรูปเต็มวงให้ได้เสียก่อน เมื่อได้ความยาวรอบรูปเต็มวง เราจะนำความยาวรอบรูปเต็มวงเนี่ยไปหารด้วยสี่ พอไปหารสี่ปุ๊บ จะทำให้เราทราบคำตอบออกมาแค่หนึ่งส่วนนะคะ แค่หนึ่งส่วน แต่ในรูปนี้เขามีสามส่วนเด้อ เอาดีๆนะ ในรูปนี้เขามีสามส่วน แล้วพอเราได้สามส่วนมันจะเป็นแค่เส้นนี้ นี่ สามส่วนจะเป็นแค่เส้นนี้ ทีนี้เมื่อเราได้สามส่วนเนี่ยเราก็ต้องไปบวกกับรัศมีบวกกับรัศมี ก็จะกลายเป็นความยาวรอบรูปของรูปนี้นั่นเองนะคะย้ำอีกหนึ่งครั้งเนาะถ้านักเรียนหาความยาวรอบรูปเต็มวงเสร็จ เอาไปหารสี่ปุ๊บได้คำตอบออกมาแค่ส่วนเดียวนั่นก็คือแค่ส่วนนี้นี่นี่อันนี้ยกตัวอย่างนะอันนี้ไม่ใช่นะ ได้แค่ส่วนนี้แต่ในรูปเธอจะเห็นว่าครูขีดสีฟ้าไว้มันคือสามส่วนที่เขาอยากจะรู้ เนาะนักเรียนก็ไปคูณสามนะคะจากนั้นก็นำไปบวกรัศมีสองเส้นก็คือสีแดงที่ขีดไป วิธีการทำก็มีเพียงเท่านี้ซึ่งครูให้นักเรียนทำในสมุดเนาะหนูจะได้แสดงวิธีทำออกมาแบบเต็มที่เต็มกำลังนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจทำเนาะทำได้คือยังไงเวลาไปสอบเราก็จะทำได้เรื่องนี้ยากหน่อยแต่ถ้าเข้าใจจะง่ายเนาะวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ